จ้าอ่ะสองแป๊บนึงนะไปอ่ะ พี่ต้องเตอัปเดตสัปเหร่อหน่อยค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ สัปเหร่อครับก็น่าจะปิดปิดกล้องเดือนนี้ครับวันที่สามสิบเอ็ดนี้ก็จะเป็นคิวสุดท้ายแล้ว
อืม เออแต่ว่ามันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันในรอบนี้เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าที่อย่างอย่างที่เป็นข่าวครับดงเด้งเกิดอุบัติเหตุก็เลยต้องแบบทำทำต้องรอต้องรอให้แบบกลับมาถ่ายได้แล้วก็ตอนนี้ ดงเด้งเพื่อนก็กลับมาถ่ายได้แล้วแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็เราก็มีการปรับบทให้เพื่อให้แบบไม่เขา
อ่า
ไม่เขา ช่วยเขาครับปรับบทช่วยเขา
อ่าฮะ เออ
ใช่
ตอนที่ดงเด้งเกิดอุบัติเหตุมันคิดไหมคะว่าอุ้ยมันจะกระทบกับสัปเหร่อตอนที่ถ่ายอยู่ยังไง
จริงๆไม่มันมันงงไปหมดเลยครับตอนที่เกิดอุบัติเหตุมันมันไม่ได้คิดถึงสัปเหร่อเลยเพราะว่าตอนนั้นเราเพิ่งถ่ายได้แค่สองคิวเอง
อืม อืม
ใช่แล้วก็มันเหลืออีกตั้งเยอะแล้วเราก็คิดว่าเราไม่น่าจะได้ทำต่อแล้วอย่างเงี้ยใช่ใช่
คือคิดขนาดนั้นเลย
อืม
ใช่ใช่ครับเพราะว่าแบบเป็นเป็นห่วงเพื่อนนะครับแต่แต่แต่พอเพื่อนดีขึ้นเร็วขึ้นหายหายกลับมาเร็วเราก็เลยรีบปรับบทแล้วก็กลับมาถ่ายต่อ
มันจะกระทบกับเส้นเรื่องหลักไหมที่พอเราปรับบทด้งเด้งแบบนี้
เออ อืม
จะกระทบครับแต่กลายเป็นว่าแบบปรับแล้วเราเรารู้สึกว่าเราชอบมากขึ้นเพราะว่าเรามีเวลาอยู่กับบทมากขึ้น
อ่า
อืม
มันเลยจากกำหนดไปเยอะไหมต้องเตะที่เราวางแผนไว้ตอนแรก
กำเลยกำหนดถ่ายครับมาแค่ประมาณสองสามเดือน
อ่า
ครับ
ภาคนี้เป็นยังไงคะโดยมวลรวมที่เราตั้งแต่ถ่ายทำมา
ชอบมากครับส่วนตัวชอบชอบชอบมากๆพอใจแล้วครับ
รู้สึกไงที่เหมือนตอนนี้กระแสไทยทำหนังแนว thriller สยองขวัญหลังจากที่สัปเหร่อมันสร้างปรากฏการณ์ในในตอนที่เราทำแล้วหนังไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะขึ้น
อืม
ดีใจครับดีใจที่แบบหนังหนังไทยเยอะขึ้นหนังไทยเยอะขึ้นมากครับในปีนี้แบบจนจนเรารู้สึกว่า ปีนี้จะฉายดีหรือเปล่า <laughs> ทำไมหนังเยอะจังอย่างเงี้ยอยากอยากเลื่อนฉายของตัวเองเพราะว่าแบบหนังมันเยอะมากครับแล้วก็หนังที่เกี่ยวกับหนังผีตลกหรือหนังเกี่ยวกับแนวนี้แล้วก็หนังอีสานก็ค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าดีใจแต่แบบก็แบบไม่ไม่อยากฉายตรงกันหรือทับกันแต่แบบอยากให้แบบรายได้มันกระจายมากๆแล้วก็อยากให้คนมาสนับสนุนหนังไทยเยอะๆ
อย่างหลาย ๆ เรื่องเขาชอบยกตัวอย่างหนังของเราอะไรเงี้ยสัปเหร่ออย่างเงี้ยพี่ต้องเตว่ายังไงบ้างเหมือนแบบเขามองว่าเออเป็นแรงบันดาลใจทำให้เขามาทำหนังทำให้เขาผลิตแนวนั้นแนวนี้อะไรเงี้ยคล้าย
ครับ
ๆ กับเรา
ก็ ก็ ของผมเองผมยังยังรู้สึกว่าผมเพิ่งเริ่มต้นนะเพิ่งเริ่มต้นแบบผมยังยังต้องทำอะไรอีกเยอะเลยแล้วก็รอรอรอ
อืม อืม
support รอดูอะไรที่มันแบบ จากผมอีกเรื่อยๆดีกว่าครับผมไม่ไม่ไม่รู้ว่าผมยังไม่เก่งเลยนะผมให้ผมเก่งขึ้นเรื่อยๆก่อนครับ
เออ เออ
แต่เราก็กลายเป็นอีกหนึ่งผู้กำกับที่หลายหลายคนแบบอยากจะได้ตัวไปร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเลย
เออ
ครับผม
เยอะไหมช่วงนี้แบบว่างานที่เราต้องไปรับ
นอกจากงานกำกับสัปเหร่อ
นอกจากกำกับในบ้านเรา
อืม
จริงๆแล้ว ผมเป็นฟรีแลนซ์อยู่แล้วครับเป็นฟรีแลนซ์อยู่แล้วแล้วก็มีบริษัทของตัวเองอยู่แล้วก็
อืม อืม
ก็มี ปีหน้าน่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่แบบได้ได้ดูกันที่แบบไม่ ผมก็ไม่คิดไม่ฝันจะว่าจะได้ทำอย่างเงี้ยครับก็รอลุ้นเหมือนกัน
แสดงว่าเซอร์ไพรส์เป็นโปรเจกต์เซอร์ไพรส์ว้าวเลย
ก็เซอร์ไพรส์สำหรับตัวเองแล้วก็ว้าวสำหรับตัวเองนะคนอื่นไม่แน่ใจ
เออ
แต่ล่าสุดก็ไปกำกับ นี่เออมิวสิกวิดีโอของพี่เบิ
พี่เบิร์ด
อ๋อใช่ครับ
ร์ด
ค่ะ
อันนี้คือโปรเจกต์ที่แบบ ยังไงของตัวเองบ้างเซอร์ไพรส์สำหรับตัวเองไหม
ก็เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าไม่ไม่คิดไม่ฝันก็คือทำทำ เอ็ม วี เป็นงานอดิเรกครับแต่แต่แบบ แต่พอพี่ พี่เบิร์ดติดต่อมายังไม่ได้ฟังเพลงนะครับก็รับไปก่อนเพราะว่าแบบโอ้ เกิดมาครั้งแบบ ผมยังโตไม่ทันเลยครับผมยังเกิดมาผมยังเงี้ย
เป็นไงร่วมงานกับพี่เบิร์ดแล้วรู้สึกเกรงหรือว่ายังไงบ้าง
ครับเก่งครับเก่งจริงๆร่วมงานเพราะว่าแม่ชอบ
อ๋อ
อ๋อแม่เป็น เอฟ ซี
ใช่ครับ
เออ
ก็คือพี่เบิร์ดติดต่อมาไม่ต้องคิดรับเลย
ใช่ครับ
แล้วตอนเจอพี่เบิร์ดเป็นไงครับพี่พี่เบิร์ดเขา friendly กับเราแค่ไหน
โอ้ แก แกถ่ายแกถ่ายไปแล้วผมผมกลัวแกแกเหนื่อยผมก็เลยรีบถ่ายแกเสร็จแล้วพอถ่ายแกเสร็จปุ๊บแกก็มาขอถ่ายถ่ายเพิ่มครับ
อ๋อ
คือ
อ๋อ
น้อย
ยังสนุกอยู่เลยแกบอก
เออ
มัน
วุ่นเลยครับกองวุ่นเลย
แต่เราก็ไม่ไม่ไม่กลัวไม่เกรงใช่ไหมเพราะตอนเราต้องนั่งกำกับพี่เบิร์ดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ กลัวเก่งอยู่ครับแต่ก็สนุก ใช่
เป็นไงบ้างกำลังใจจากแฟนๆคนก็เป็นห่วงเราเออก็เห็นว่าต้องเตก็เป็นคนที่แบบเซนซิทีฟ
อ๋อ อ๋อ
อยากจะพูดอะไรฝากแฟนๆไหม
ครับ
หลายคนเป็นห่วง
ครับที่เรื่องเกิดขึ้นก็ ไม่มีอะไรแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับแล้วก็คือ คือมันมันแบบ ในในทางโซเชียลมันอาจจะดูรุนแรงนะแต่แต่แต่หลังบ้านเราเราคุยกันคุยครับคุยกันเคลียร์กันเรียบร้อยครับแล้วก็ขอบคุณกำลังใจครับคือแบบจริงๆมันมันไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดครับมันมันแค่เรื่องคนสองคนทะเลาะกันแค่นั้นเลยครับ
จริงๆมันเป็นเหมือนแบบแค่งอนกันหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับแต่มัน
เป็นเป็นธรรมดาภาษาเพื่อน
ใช่ครับแต่มัน มันงอนกันแต่มันแค่แบบมี มีโซเชียลมาเป็นสื่อกลางมันก็เลยทำให้แบบเรื่องมันรุนแรงขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ก็ขอโทษด้วยครับขอโทษขอโทษแทนทุกคนด้วยครับไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลยเคลียร์กันแล้วเรียบร้อยครับ
แล้วเรียบร้อย
อันนี้ก็คือจบไปแล้วเนาะพี่ต้องเตเนาะ
ใช่ จบจบแล้วครับจบแล้ว
โอเค
หลายคน หลายคนให้กำลังใจอย่างช่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาให้กำลังใจช่อง
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ก้องเขาก็น่าเป็นห่วงเรา
เออ
ใช่
น้องรักน้องรัก
ครับ
รู้สึก
รู้สึกยังไงบ้างแบบว่า
ใช่
อยาก
ก็รู้สึกดีใจครับที่ที่ ที่พอเกิดเรื่องครับผม ผมหลับไปแล้วผมตื่นขึ้นมาผมตื่นขึ้นมาแล้วมันกลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ผมก็เลย มันมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างเงี้ยก็ก็ทักไปขอโทษหลังไมค์ทุกคนที่แบบทำให้เกิดเรื่องใหญ่ครับแล้วก็ด้วยด้วยความที่พี่พี่ชายพี่ก้องเขาเราเขารักมากนะครับมันก็เลยแบบออกมาแบบอันนี้หน่อยแต่เราแต่เราก็อธิบายไปแล้วว่าเฮ้ยเราคุยกันแล้วอย่างเงี้ยครับ
เป็นแฟนสบายใจสบายใจได้
สบายใจได้ครับสบายใจได้เพราะว่าคิวล่าสุดก็ไปถ่ายหนังด้วยกันแล้วครับใช่ใช่ใช่
แล้วตอนมองหน้ากันครั้งแรกเป็นไงฮะกอดกันเลยหรือว่า
กอดกอดหอมกันปกติครับ
อ่า โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ต้นเต้น
อาถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปเจอกันครับ อ่ะพี่ต้นต้องนี้นะตรงนี้นะครับหนึ่งสอง โอเคจ้า
ถ่ายต้นเตกล้องนี้นะครับ โอเค
ทำไมนะ
ถ่ายรูป สองนิ้วสองนิ้วหน่อย
ได้แล้ว
โอเค
กล้องนี้ต่อจากพี่ขยะ
โอเค
ครับ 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 ได้